ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆมาดูนะครับ นาของเรา ที่ปลูกเสร็จไปเมื่อวานนะครับ ปลูก ในวันที่ 8 มกราคม 2565 นะครับท่านผู้ชม ด้านหลังผมนี่ครับนาของเราครับนี่ครับ ปลูกเสร็จไปเมื่อวานนี้ครับ อันนี้เป็นนาดอนะครับ นี่ครับนาดอของเรา ปีนี้เราก็ปลูกเหมือนเดิมนะครับกข85นะครับ เราจะมาแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ คราวที่แล้วนาปี เราก็ปลูก 85 เหมือนกันครับ ราคานี่ 6 บาทกว่าเท่านั้นเอง 6 บาท 7 บาท ไม่คุ้มทุนเลยครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ปีนี้เราก็มานาดอนี้เราจะมาแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ ว่ามันจะ ราคาจะ ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ นี่ครับด้านหลังผมนี้ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆและท่านผู้ชมก็จะได้รับชมครับ ผมจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับ ว่ากข85เราปลูกเมื่อวานนี้ตอนนี้เป็นอย่างไรครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนี่ครับท่านผู้ชม นี่เราปลูกเมื่อวานนะครับ วันที่ 8 มกราคม 2565 นะครับ เมื่อวานนี้เราปลูก วันนี้วันที่ 9 ผมก็มาถ่ายทำคลิป ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าปีนี้เราก็ปลูกกข85เหมือนเดิมนะครับ เป็นข้าวเมล็ดพันธุ์เหมือนเดิมนะครับ แต่ราคาก็ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ แถวนี้เราจะปลูกกข85หมดเลยนะครับกข85นะครับ ทั้งหมดเลยนี่ เป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ทั้งนั้นนะครับ ตรงโน้นไกลๆนี่เขา ไม่ใช่ของเราครับ ตรงนี้เขาก็ขนแผง ขนก้ากัน ตรงนั้นเป็นอีกเจ้าหนึ่งครับเขาก็ ลงแผงขนแผงครับมาวาง ตะกร้าหรือ เอาก้าออกไปครับ ตอนนี้ นาข้างเคียงนะครับ ไม่ใช่ของเรา ไม่รู้เขาใส่ข้าวอะไรนะครับ แต่ที่เราปลูกตอนนี้ก็คือข้าวกข85ครับ นี่ครับกข85ครับ ปลูกได้1วันแล้วครับ ตอนนี้ ปีนี้น้ำคงไม่ท่วมเหมือน <laughs> ปีก่อนนะครับ เราปลูกได้วันสองวันฝนตกมาเต็มน้ำท่วมไปหมดเลยปีนั้นน่ะ แต่ก็ยังดีอยู่นะครับเขาก็ออกอยู่เราก็ได้ขายอยู่ตอนนั้นน่ะ นี่ครับ ปลูกได้1วันนะครับกข85ปลูกได้1วันครับเขียวแล้วเป็นแนวไว้นะครับ เห็นไหมครับ นี่85ข้าวเมล็ดพันธุ์กข85ครับ ปลูกได้1วันนะครับ นี่ครับ นี่เราพ่นยาคุมเลยครับพ่นแล้วนะครับพ่นเมื่อเช้านี้คุมยาเรียบร้อยแล้วครับ ใช้โดรนพ่นนะครับพอดีผมไม่ได้ถ่ายทำตอนที่เข้ามาคุมยานะครับ นี่ครับกข85ปลูกได้1วัน ปลูกเมื่อวานนี้ครับวันนี้วันที่9มกราคม2565นะครับ อายุของเขาก็ประมาณ115วันหรือ120วันนี้ครับ คราวที่แล้วเราก็เก็บเกี่ยวประมาณ120วันนะครับกข85นะครับ นี่ครับกข85นะครับเขาก็ปลูกกันนะครับนาข้างเคียงนะครับ โอ้ครับปลูกไปพวกนั้นครับ นี่นาของเพื่อนบ้านนะครับ นาของเราปลูกเสร็จแล้วเมื่อวานนะครับ หัวไร่ปลายนาเราก็ปลูกพริก ปลูกกะหล่ำ ปลูกบรอกโคลี กินเองนะครับ เหลือเราก็ขายนะครับ นี่ครับ นี่ตะกร้าก็มีอยู่นะครับ นี่เล็กอยู่นะครับ พริกกระดกมากครับนี่ดูครับ เต็มต้นเลย พริกบรอกโคลีกะหล่ำปลี พริกดกจริงๆนะครับดูนะครับ ปลูกตามหัวไร่ปลายนา เราก็ได้กิน เหลือเราก็ขายครับ นี่น้องสาวครับปลูกเป็นคนปลูกนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เราพาท่านผู้ชมเพื่อนๆมาดูกข85นะครับ ข้างหลังผมนี่ครับ ที่เราปลูกเมื่อวานนี้ครับ ตอนนี้อายุเขาก็ได้1 วันแล้วครับ นี่ครับข้างหลังผมนะครับกข85ครับเดี๋ยวผมจะก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนใส่ปุ๋ยตอนอะไรผมก็จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้ดู ข้าวเมล็ดพันธุ์กข85ครับ ข้างหลังผมนี่ครับ ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ช่องเสถียรใจกลางดุกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ